สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอีสานพระเครื่องนะครับ พี่ๆนานาครับวันนี้ อีสานพระเครื่องได้มีพระนะครับเป็นพระผง ของหลวงปู่ตื้อนะครับ ปี หนึ่งเจ็ดนะครับ พระผงเนื้อดำนะครับ มวลสารเน้นๆนะครับมี ชานหมากนะครับแล้วก็คำข้าวนะครับ พิธีการปลุกเสกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ใหญ่มากนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ นี่พี่ๆนานารับชมนะครับเนื้อ เป็น หลวงปู่ตื้อนะครับเป็นพระ ของหลวงปู่ตื้อนะครับ รุ่นนี้จะมีเส้นเกศานะครับ ของหลวงปู่นะครับ ผสมเป็นมวลสารด้วยนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆครับ ดูครับสภาพ มวลสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำข้าวแล้วก็ชานหมากนะครับ มวลสารต่างๆนะครับ พิเศษสุดก็มีเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ ผสมในมวลสารพระด้วยนะครับ ตีกล้องให้ดูนะครับพี่ๆครับ ดูใบหน้าของหลวงปู่นะครับ พี่ๆครับ ดูครับมวลสารครับ ขาวๆก็จะเป็นคำข้าวนะครับ เนี่ยครับเส้นเกศานะครับที่บอกว่ามีเส้นเกศาของหลวงปู่เป็นมวลสารผสมในพระรุ่นนี้นะครับ ดูความ มวลสารครับ ความชัดของมวลสารนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ตื้อ อจลธรรมโมนะครับ พระสายกรรมฐานนะครับสายหลวงปู่มั่นนะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับพี่ๆนะนะครับ ดูครับมวลสารนะครับ หนึบมากเลยนะครับมวลสารนะครับ ชัดมากเลยนะครับ มีคำข้าวมีชานหมาก มีเกศาของหลวงปู่นะครับ หลอมเป็นองค์พระองค์นี้มานะครับเป็นพระผงนะครับเนื้อดำนะครับ หลังยันนะครับพี่ๆนานาครับ ดูครับด้านหลังก็มีผงเกศาเหมือนกันนะครับ มีเส้นเกศาด้วยนะครับเนี่ยครับ พี่ๆนานาครับ เส้นเกศาผมชัดมากเลยนะครับ หลังยันนะครับของหลวงปู่ตื้อนะครับพี่ๆครับ ดูครับ พาพี่ๆนะนะชมมวลสารนะครับของพระเครื่องนะครับ ถือว่าสวยนะครับ มวลสารคมชัดมากนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ จะเห็นได้ชัดมากเลยนะครับพี่ๆครับ ถือว่าสวยนะครับมวลสารคมชัดมาก ดูครับ เส้นเกศาเห็นชัดมากเลยนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ตื้อนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด ถือว่าสภาพสวยงามสมบูรณ์นะครับรุ่นนี้ มวลสาร นะครับสวยๆนะครับ ดูใบหน้าของหลวงปู่ครับ นะครับคมชัดมากนะครับ นี่ครับ ชัดมากเลยนะครับ ยัน นะครับด้านข้าง เส้นเกศานะครับ ชายจีวรนะครับ รูปมือ นะครับ รูป ชายจีวรด้านซ้ายมือของหลวงปู่ยังมีเส้นเกศานะครับ เห็นได้ชัดมากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับปี หนึ่งเจ็ดนะครับรูปเหมือนพระผงรูปเหมือนของหลวงปู่ตื้อนะครับ ผมเป็นครูบาอาจารย์สายกรรมฐานนะครับ ครับสวยๆนะครับ มวลสารชัดๆนะครับพี่ๆนะนะครับ วันนี้ถ้าพี่ๆนะนะสนใจนะครับอีสานพระเครื่องได้มาหนึ่ง องค์นะครับถ้าพี่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ใต้คลิปเลยนะครับ ใต้คลิปติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเปิดให้เช่าหาบูชานะครับพี่ๆครับ องค์นี้ สารพระเครื่องให้ไปเลย หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทครับพี่ๆนะนะครับ คุ้มมากเลยนะครับคุ้มมากนะครับมีมวลสารแน่นๆนะครับมีเส้นเกศาของหลวงปู่ด้วยนะครับ เส้นเกศาของหลวงปู่นะครับ นะครับพี่ๆนะนะครับดูครับดูครับความชัดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับรวมส่งนะครับ เดี๋ยวอีสานพระเครื่องจะให้เบอร์ติดต่อและไลน์ไปที่ใต้คลิปนะครับ สนใจขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลย ที่เบอร์โทรเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับพี่ๆนะนะครับ ของหายากอยู่นะครับ ของหายากนะครับ เป็นพระสายกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับพี่ๆครับ ดูมวลสารครับเส้นเกศามีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับพี่ๆครับ ของดีมีน้อยนะครับพี่ๆครับ ใครเห็นคลิปนี้ก่อนเจอคลิปนี้ก่อน ได้ก่อนนะครับ หนึ่งพัน บาท รวมส่ง นะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่ง ดูครับขอบตัดก็สวยนะครับ สวยงามคมชัดนะครับ มีเส้นเกษาเกือบรอบองค์พระเลยนะครับรุ่นนี้ครับ นะครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็มาเปิดแบ่งปัน พระผงหลวงปู่ตื้อนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับรุ่นพิเศษนะครับ ให้พี่ๆนานาได้เช่าหาบูชากันสนใจก็ ทักติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้คลิปนี้ครับราคารวมส่งแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับให้พี่ๆนานาได้ไป บูชาไป นะครับ แบ่งปันกันไปครับพี่ๆนานาครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็ได้พระ หลวงปู่ตื้อนะครับเป็นพระสายกรรมฐานพระ จังหวัดนครพนมนะครับ มาให้พี่ๆนานาเช่าหาบูชากัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเผื่อคลิปหน้าจะไม่ได้พลาดพระสวยๆเผยสรรพระเครื่องนำมาให้ชม หรือเช่าหาบูชากันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ